FC ทุกท่านนะครับ พาคุณผู้ชมมาที่กระท่อมสูง หลวงปู่สวงนะครับ บ้านจะบกตำบล ตะวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาตามตัวเลขนะครับ คุณผู้ชมนะครับ มาตามตัวเลขนะครับ มีผู้ที่มีเซนส์นะครับ ผ่านตามหากระท่อมหลวงปู่มา 15 ปีนะครับเพิ่งหาเจอนะครับ 15 ปีหาเจอ แล้วก็ ที่แรกก็จะไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ เพราะขี่รถผ่านไปก็มาเจอ เสียงหลวงปู่กระซิบเบาๆว่าตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมนะครับ ตรงนี้แหละครับ ก็เลย นะเขาเลยแวะเข้ามานะครับพอแวะเข้ามาก็ มาจุดธูปขอเลขหลวงปู่นะครับ ก็เลย หลวงปู่ ถามหลวงปู่ว่าจะได้เลขตัวไหนหลวงปู่เลขไหนออกก็ว่าเลขนี้แหละนะครับนะซื้อตัวไหนก็ถูกตัวนั้นแหละก็ว่า ก็เลยซื้อ ถูก50ใบนะครับคุณผู้ชมอ่ะแล้วตามไปดูนะครับมาตามไปดูว่า ถูก15ใบแล้วเขาทำอะไรบ้าง แล้วก็ ถามดูว่าจะได้เลขตัวไหนนะครับคุณผู้ชมตามไปดูด้วยกันเด้อนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ก็มีดอกบัวในสระ สวยงามมากนะครับ กระท่อมสูงสวัสดีครับพี่
จ้า
มาแต่ไซ
<laughs> มาจากวัว
มาจากวัว
จ้า
เห็นว่าคนโชคดี
โอ้ย
ตัวไหน
เขาโชคดีที่กรุงเทพนั่นแหละ
ที่กรุงเทพแต่เขามาที่นี่
เขาไม่เคยมาเขาไม่เคยมาเขาอยากมาเขาอยากมาเขาอยากมาเห็นเขาดูตามอันนี้แหละ
จ้ะ ขุมทรัพย์พญานาคใช่ไหมเนี่ย อ๋อจ้ะ
เขาดูเขาก็ว่า โอ้จะไปตรงไหนเนาะถูกนี่ ก็เขามาบ้านตะคงก็พาหลานเขามา
จ้ะ จ้ะ
พาหลานเขามา พาหลานมาหลานก็พามาเขาก็ตะเลิดไปแล้วแต่เขาได้ยินว่าหลวงปู่บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่นี่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละไม่ต้องตะเลิดไปไหนก็กลับมา กลับมาเขาก็ มาถามว่านี่ตรงนี้เป็นอะไรว่ากระท่อมหลวงปู่เขาก็เลยโอ้ยหาจนถ้าหลวงปู่ไม่บอกก็ไม่รู้ว่าตรงนี้หรอกเขาว่านะ เขาก็เลยขึ้นจุดธูปจุด อะไรเขาก็กราบไหว้หลวงปู่ แล้วเขาก็ได้ อะไร583 1317บอก
17
เอา371ข้างหลัง
371
371แค่นี้แหละเขาก็พาหลานเข้าไป เขาก็พาหลานเข้าไปเขาไปหาซื้อลอตเตอรี่ เขาก็เลยซื้อบ้านละลมไม่มีเขาก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้50ใบ
ซื้อ50ใบเลย
50ใบเลย เขาดีใจเขากลับมาหวยออกหมดแล้วเขาก็กลับมาตอน หวยออกวันนี้เนาะ พรุ่งนี้มะรืนนี้เขาก็มา เขาก็ พาหลานเขาเอาแคนเอากรอมา มาขูดนะมาขูดให้หลวงปู่ฟังมาเป่าแคนให้หลวงปู่ฟัง
ครับ
โอ้เขาดีใจมากเลย
อืม
เขาหลานเขาสองคน
ครับ
ที่บ้านตะคง
โอ้อยู่บ้านตะคงบ่
เขาพามาเขาไม่เคยมาหรอกเขาอยู่กรุงเทพก็ซื้อบ้านซื้ออะไรอยู่กรุงเทพ
ครับ
แล้วเขาก็อยากมาหาตรงที่หลวงปู่อยู่นี่แหละที่กระท่อมนี่แหละเขาว่าอยู่ในป่าในดงก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหน
ครับ
ก็พาหลานเขามาหลานก็พาสเลงขับสเลงพามา
อ๋อครับ
อ๋อ
ไม่เคยเห็น
เขาพานางรำมาด้วยไหมครับ
ไม่เขาพาแต่หลานเขามาหลานเขาเป็น แม่มดนะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อเป็น
ครับ
อ๋อ
แม่มดมะมวด
มาหมดอ๋อ
อืม
เป็นแม่มด
อยู่บ้านตะคงบ่
บ้านตะคง
อืม
แต่บ้านเดิมเขาอยู่บ้านตะคงแต่เขาไปซื้อบ้านซื้ออะไรอยู่ที่กรุงเทพ
กรุงเทพ
ครับ
แล้วเขาก็ดูตามเฟซนี่แหละ
เป็นผู้ชายเหรอ
ผู้หญิง
ผู้หญิงอ๋อผู้หญิงอ๋อคุณยายอะไรเนาะ
จ้า
คือเขาเตลิดไปแล้วแต่ว่าได้ยินเสียงหลวงปู่สวงกระซิบเตลิดไป
จ้า ตะเลิดนู่นตะเลิดไปนู่นแล้วจะถึงนู่นตรงน้ำเขาก็ได้ยินหลวงปู่นี่หลวงปู่บอกกระซิบบอกที่หูว่า
กระซิบในหู
ไม่ใช่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละกลับมากลับมาเขาก็เลยกลับมา
อืม
คืน
อืม
กลับมาก็เลยมาเห็นเขามาถามว่านี่ตรงนี้เป็นอะไรกระท่อมหลวงปู่โอ้ยนี่แหละหลวงปู่บอกว่าให้มาตรงนี้แหละ
ครับ
ตามหาจน
อืม
15 ปี
15
นี่นะ
โอ
ปี
15 ปี
้15 ปี
15 ปีก็ตามหาตรงนี้นะ
โอ
ครับ
้
เขาดูตามอันนี้แหละ
YouTube
ตาม YouTube
เอ๊ยยาย15 ปีนี่ตรงกับฝาเอ็มร้อยเมื่อกี้แล้วก็ตรงกับทะเบียน
ไม่ใช่จะให้
15 ปีตาม
รถเลยครับ
ปริศนาเนาะ
มา 15 ปี
ครับเหมือนจะให้ปริศนาเลย
เออ ปริศนาหลวงปู่แน่นอน
ไม่รู้
อืม
ครับ
ใช่ไหม
ตามหา 15 ปี
15
15 ปีเขาบอกว่า
แล้วก็
ครับ
เลขเขาได้จากไหนฮะ
ตรงนี้แหละ
เขาได้จากอะไรครับที่ตอนนั้น
จุดธูป
จุดธูปเอา
จุดธูป
อ๋อก็เห็น
จุดธูปก็ไม่รู้ใครจุดไว้น่ะ
ครับ
อ๋อ
ไม่รู้ใครจุดไว้583
583
ไม่รู้ใครจุดไว้แกก็เลยมั่นใจว่าหลวงปู่ให้อันนี้แหละ หลวงปู่ว่าก็ถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่ให้หนูซื้ออะไรซื้ออะไรก็ได้มันถูกแล้ว
อืม
ได้ยินเสียงแล้วเขาพูดหลวงปู่พูดด้วย
ได้ยินเสียงแบบนี้อีก
แบบนี้อีก
อ๋อ
เขาก็ว่าไม่ต้องถามซื้ออะไรก็ถูกแหละ ที่ได้น่ะเขาว่าอย่างนี้
หลวงปู่พูดอย่างนี้นะอ๋อ
แสดงว่าปู่จุดให้เนาะคิดว่านะเนาะ
สงสัย
สงสัยปู่จุดให้ตัวเลขแน่นอน
ข้างหลังก็นั่นตรงนั้นที่ไม่รู้ใครเขียนไว้น่ะ317นั่น
ครับ
ข้างหลัง
มี 317 เขียนไว้ไม่รู้ใครเขียน
อ๋อข้างหลัง ตรง
ไม่รู้
เป็นปริศนาอีก
เขาก็เลยได้บนล่าง
บนล่างเลย
บนล่างเขาได้50 ใบ
โอ
ครั้บ
ได้ 50 ใบ
แต่ 7117นะซื้อใต้ดิน
อ๋อแสดงว่าได้เยอะ
แต่ 83ก็ซื้อลอตเตอรี่
ได้เยอะมาก
ครับ
เยอะมาก
ได้เยอะมาก50 ใบเนาะ
งวดหลังก็มาทำอะไรฮะงวดทีหลังมา
งวดที่หลังเขาก็เอาแคนเอาโกรมาครูดนะ
เคน ให้หลวงปู่ฟัง
ให้หลวงปู่ฟัง
แสดงว่าหลวงปู่รู้ว่าปู่อยากฟังแคนอยากฟังตรัวเพราะหลวงปู่
ใช่เนาะปู่ชอบฟังแบบ
เขาบน
ชอบแบบนั้นนะ
นี้เขาบนไว้
หลวงปู่ชอบแบบนี้จริงหลวงปู่ชอบฟังแคนชอบ
ใช่
สีซอเนาะสีซอนะครับเนาะ
ตรัวซีซอหลวงปู่จะชอบ
เขาก็เลยมา ทำให้หลวงปู่แก้บนให้หลวงปู่
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ได้เลขตัวไหนต่อมาอีกครับ
เขาได้เลขตัวไหนบ่ตัวไหน
วันนั้นค่ะ
เลขอะไรครับ
021 12บ่
612
612
612จดเลย 612
เออ 612
612
ปากกาจดเลย 612 612คุณผู้ชมจดได้ด้วยเด้อ
แค่นั้นแหละ
ครับ
612
612นะครับ
เอาให้ยายเขียนให้ดีกว่าเนาะมันไม่ถนัดยาย
เอาปากกาให้ยาย <coughs> เอาปากกาให้ยายหน่อยจ้ะ
612 ปากกา
612 นะครับ
เออ
เอายายให้คุณยายเขียน
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียวด้วยไม่เยอะ
ตัวเดียว
612 สามตัว
612
612อย่างนี้แหละ
ตัวเดียว
ครับ
ตัวเดียวก็ได้ตัวเดียวด้วย
ยายวงไว้ให้ด้วยครับ
วงให้ด้วย
สามตัวให้คุณยายยกเลยค่ะคุณยายยกขึ้นเลย
ยายยกโชว์หน่อยจ้ะ
ครับ
คุณยายยกขึ้นเลยค่ะ
ยกขึ้นเลย เนี่ย
นี่ที่เขาได้นะ 612
จ้ะ
ยายหันมาทางนี้ด้วยกันนะนี่
เออ
612
612ครับ
เขาได้แน่นอนไม่มี
แน่ไม่รู้แน่นอนไม่แน่นอนเนาะเขา
ไม่เขา
เขาบอกว่า
คือไม่มีเลขอื่นเนาะ
ไม่มีเขามีแค่นี้แหละ
เขาจุดเอาบนวันนั้นหรือว่าเขาทำไงเขาเห็นเลย
เขาเห็น ก็เห็นในนี่ในบาดาลนี่บาดาลที่เขาเขียนอย่างนี้นะ
อ๋อแสดงว่าปู่ให้เห็น
เออ
ปู่ให้เห็น
เนาะ
สงสัย
ปู่ให้เห็นแน่นอน
หรือไม่จะปู่อาจจะให้เสียงอีกบ่
6กับ9ตัวเดียวกันเด้อครับท่านผู้ชม
ไม่รู้
โอ้6 กับ 9
612 912เนาะ
ครับ 612ครับ912 2กับ5ก็ตัวเดียวกันเด้อท่านผู้ชม
1 2 1
1กับ 7กับตัวเดียวกันอีก
ครับ
อ๋อเนาะ
ถ้าตีไปก็หลายตัวเนาะ
ครับ
ตีไปก็เยอะมากเลยทีนี้
ใช่หลายตัวเยอะมากก็
เขามาตอนหวย
แล้วแต่โชคแต่
ชอบชอบ
จะออกด้วย
ดวงเนาะ
ใช่ชอบตัวไหนก็เอาครับ
แล้วแต่โชค
จดไว้ในใจเด้อ
ครับ แล้วคุณพี่ชอบตัวไหนเนี่ย เรียกยายด้วยเรียกพี่ด้วย
เออ
เรียกได้หมดเลยนะครับ
เรียกได้หมดเลยครับ
โอ้ยก็ไม่เคยเล่นเนาะ
แต่ไม่เคยเล่นก็ชอบหมดเอางั้นดีกว่าเนาะ
เออชอบหมด
ครับ
ไอ้ที่วงกลม
เออ
ทำไม
ชอบ
คุณยายไม่เคยเล่นเลยเนาะตัวเลข
ต้องวงกลมด้วย
ไม่เคยเล่น
เนาะคุณยายเนาะ
<laughs> นะครับ
ไม่เคยเล่น
จ้ะ
ไม่เคยเล่นนะ
แต่ว่าอันนี้ก็คือให้ตัวเลขดูที่ว่าผู้ที่ถูก 50 ใบเนาะ
เออที่ถูก 50 ใบ
จ้ะ
ถูก50 ใบ
เออ
งวดนี้ใช่ไหมคะคุณยาย
งวดนี้แหละงวดผ่านมานี่แหละ
ยายชื่ออะไรครับผมยาย
83 ก็ป้าเสวย
ป้าเสวยนะครับ
ป่าเสวย
จ้ะ
อ๋อผู้ดูแลกระท่อมสูงหลวงปู่สวงนะครับ
แต่ ป้ารู้จักไหมคะป้าที่ถูกคุณยายที่ถูก50ใบเนี่ยป้ารู้จักไหมคะยายรู้จักไหม
ไม่รู้
แต่เคยอยู่บ้านอะไรนะบ้าน
ไม่รู้จัก
ก็อยู่
บ้านตะคงเหรอ
แต่ก่อนเขาอยู่บ้านตะคงแต่เขาไปซื้อบ้านอยู่ที่กรุงเทพ
ตะคง กรุงเทพ
อืมครับ
อ๋อ
คิดว่าเขาจะมาอีกไหมคะคุณยาย
ถ้าเขาถูกเขาก็มาแหละเขา
ครับ
โควิดด้วยเขากลับไปมั่งหนึ่ง
อ๋อ
แต่ถ้าเขามาก็ขอเบอร์โทรไว้เด้อคุณยาย
อาจจะกลับไปแล้วเนาะ
เดี๋ยวขอเบอร์โทรไว้เดี๋ยวว่า ทีมงานสายหลวงปู่สวงจะโทรไปเผื่อเขาได้เลขเด็ด
ครับ
เผื่อเขาจะได้ตัวเด็ด
ๆคือ
ไม่เคยมาหาหลวงปู่เลยมาได้ ไป50 ใบ
50 ไป
คน เด็กเด็กมันเข้ามานี่ ฝามาแล้วนะ50 ใบว่า
อ่ะคุณยายเอาลงก็ได้ครับเดี๋ยวผม
เออ
จะเอาลงก็ได้
จะ บังหน้าเดี๋ยวไม่สวย
แสดงว่าตามหา 15 ปีเนี่ยคือ
<laughs> คุณยาย
เออ 15 ปีได้มาเจอ
ได้มาเจอเนาะ มาเจอแล้วถึงได้โชคได้ลาภเนาะ 50 ใบเนาะยาย
เออ
โอ้อยู่ตั้ง
มาครั้งเดียวด้วยได้ 50ใบ
คนลุกไหมยายรู้ว่าเขาอาการคนลุกไหม
โอ้ยก็คนลุกเลยเนาะ
ดีใจอะเนาะ
ดีใจมาก
ดีใจเออ
ครับ
อ๋อ
รอเวลาตั้ง15 ปีเนาะโชคลาภถึงค่อยมาหาปู่อะ
เออ ใช่
ถึง
อืม
เลยไปแล้วก็กระซิบบอกเนาะว่าตรงนี้ตรงนี้
เออกระซิบบอก
ครับ
กลับมากลับมาถอยกลับมาเนาะ
กระซิบบอกในหูว่า อย่าตะเลิดตรงนี้แหละตรงนี้แหละเขาว่า
อย่าเจริญอ๋อ
อืมอย่าเตลิดถอยกลับมา
เออเขาก็กลับมาพาหลานก็พาขับสลิงมา เขาก็มาถามว่าตรงนี้เป็นอะไร นี่แหละกระท่อมหลวงปู่โอ้ยหลวงปู่กระซิบบอกว่าตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
โอ้
อืม
ครับ
มีบุญเนาะยายเนาะ
อืม
แสดงว่าหลวงปู่
ถือว่ามีบุญแน่นอนอะ
อืม
ครับ
จะรู้ว่าคนนี้จะต้องมีโชคมีลาภแน่นอน
ใช่
ใช่
ต้องให้คนนี้แน่นอน
ต้องให้คนนี้
ใช่
นะเนาะ
แน่นอนอ๋อ
ใช่อืม
ครับ
ถึงแม้ว่าปู่จะไม่ได้บอกเป็นตัวเลขแต่
ดวง
อืม
ว่าความฝันด้วยแล้วก็ได้ยินด้วย
อืม
ใช่
อะไรประมาณนี้เนาะ
กระซิบเนาะอ๋อ
กระซิบบอก
กระซิบบอกแล้วก็ให้มา
อืม แล้วก็มาถามพี่ว่ายังไงบ้างวันนั้นเขามาถามอะไรบ้างนั้น
เขาไม่ได้ถามอะไรเลยเขาบอกเขาถามแต่ว่า
อ่า
ตรงนี้ตรง
ตรงนี้เป็นกระท่อมหลวงปู่ตรงนี้เป็นอะไรปะกระท่อมหลวงปู่ที่อยู่แต่เดิมตรงนี้แหละตามหา15 ปีแล้วเขาว่า
อืม
อืม
เขาพูดว่าตามหา15 ปีแล้ว
ดูในอันนี้ยังเหมือนกันเลย
อืม
ดูใน
15
อืม
YouTube นะครับเนาะ
ปีแล้ว
อาจจะให้เป็นปริศนาด้วยก็ได้15เนาะ
อ๋อ
ก็หาไม่เห็นเขาว่าไม่เจออยากมาอยากมามากเลยเขาว่า
อืม
อืม
หาไม่เจอ
หาไม่เจอ
ก็ตามหา15 ปีเนาะยายไม่ใช่
ตามมา 15 ปี
น้อยๆนะ 15 ปี้อะ
โอ เขาดู
นานมากอะ
อืม
15 ปีเขาว่าก็ตามหาตรงนี้15 ปี
นี่แหละโชคลาภเนาะ
อืม
อืม
รอจนนี้ถึง15 ปีค่อยมาได้โชค้ได้ลาภ
โอ
15 ปีแล้วมาถูกลอตเตอรี่50 ใบนี่มั้ง
ใช่
โอ้
โอ้
50
50 ใบอ่ะ
50 ใบ
ไม่ใช่ธรรมดาเนาะ
เออไม่ใช่ธรรมดา
พอพูดมาแล้วก็ขนลุกเนาะ
อืมถ้า20
เออ
ปีคงจะได้โอ้ย100 ใบว่ะ
100 ใบ
เขาไปซื้อที่บ้านละลมก็ไม่มีก็พาลานขับสลิงไปนู่นก็ว่าไปนู่นไปถึงที่ไพรพัฒนา
รถไฟพัฒนา
โอ้ตามหานี่หลายเนาะ
ไปซื้ออยู่นั่น
ไปซื้อได้อยู่นั่น
โอ
ครับ
โอ้
้
50 บาท
แต่ซื้อแถวละลมไม่ใช่ได้รางวัลที่หนึ่งบ่
ไม่ได้
รางวัลที่หนึ่งก็ถูก
เออเขาหาไม่ให้ไม่เห็น
12 ล้านเนี่ย อ๋อ
83นะหาไม่เห็น
ค่ะ เขาก็ตามหาแต่83 583อะเนาะ
อืม
จ้ะ
583
อ๋อมาจากรถไฟมาให้ที่บ้าน
โอ้มาจากวัดไผ่อ๋อ แสดงว่าเริ่มใกล้ๆหลวงปู่แล้วเนี่ย
อืม
เนาะ
งวดนี้แหละ
โอ้วันนี้ต้องไปหาแถวซื้อแถวๆนี้แหละเผื่อได้รางวัลที่หนึ่ง
คุณยายก็ซื้อติดติดไว้บ้างคุณยาย
ถ้า
เนี่ยหลวงปู่ให้เอง
เนาะเดี๋ยวหลวงปู่เองเนาะ
<laughs> ไม่วันไหนก็วันไหนแหละ
ไปวันใดก็วันหนึ่งเนาะ
วันไหนวันหนึ่ง
อืม
ยายอวยพรให้ลูกหลานด้วย
แหละ
อ่ะ
ครับ
เออ
ให้คุณยายอวยพรให้
อวยพรนะอวยพรให้หน่อยครับ
อ่าหนูหนูหน่อยนะคะคุณยาย
เออ
อืม
สาธุสาธุเอ
ครับ
ให้คุณยายอวยพรให้เนาะ
้ยนี่เราเอาเอ้ยเราเอาไงไหนไงเจียวเรียกก่อนไงเจียวเรียกบ้านนี่คนเจ้าเกมัว ថាតណេងល្អគេអោយផនគេល្អក៏ឲ្យគុណអមចាស់ខ្លាយជួយកូនជួយចៅเด้อល្អឲ្យគេรัวไทยคลิปไทยเอก็ឲ្យគេបានดังกองกลางวันจะทั่วอาณาจักรเด้อល្អเด้อឲ្យគេឯងគេមើលឲ្យបានប្រាក់មកច្រើនច្រើនเด้อល្អឲ្យជួយកូនជួយចៅផងនេះជួយស្ដីขุมทรัพย์บ่
ขุมทรัพย์พญานาค
ขุมทรัพย์
ขุมทรัพย์พญานาคเด้อល្អ เด้อ
แล้วก็นาคน้อยชาแนล
นาคน้อย
มณีชาแนล
แอนฟิวชาแนล
แอนฟิวชาแนล
มณีชาแนลจ้ะ
ឲ្យ ជួយเด้อល្អ เด้อជួយកូនជួយចៅเด้อនេះ
ครับ ครับ
ใบบุญเนี่ยนี่ឲ្យគេបានในคำมุ่งมั่นปรารถนา
ครับ
ឲ្យជួយសាក្រាក្រែងកូនចៅគេថៃទៅណាក៏ឲ្យดังกองกลางวันจะทั่วอาณาจักรเด้อเอาเด้อ ឲ្យជួយកូនជួយចៅ ផង ល្អ កូនចៅ
สาธุสาธุครับ
ក្រនេះមករួប្រាក់រួស្តាងនឹងល្អល្អ ជួយកូនជួយចៅเด้อ
ครับ
จ้า
ឲ្យគេមើលឲ្យពេញណាពេញណៃឲ្យគេឲ្យប្រាក់មកច្រើនច្រើនเด้อ ល្អ
ครับ
สาบันจุยสร้างเราไหน
สาธุสาธุ
สาธุ បានមក ជួយ
สาธุ
สาธ
គុណ អមចាស់
สาธุนะครับ
ุสมพรนะคร
ថ្លៃ
ก็
យក លោក មកឲ្យល្អ
ับคุณยาย ครับ
ទីឲ្យល្អស្ដាប់ល្អយួនជុំឲ្យល្អលេងថ្ងៃថ្ងៃមើលផ្លូវធំធំเด้อល្អเด้อ
อืม
สาธุสาธุจ้า
ครับ สาธุ
จะได้
ครับ
คุณยายชื่ออะไรนะคะได้ห้า
เอา
ตรงหน้าผาก
เลขห้าเต็มๆเลยนี่ชัดมาก
ไหน
บ่
ไหน
ไหน
โอ้คุณยายแล้วนะ มีเซนส์นี่แล้วนะ
ตรงหน้าผากบ่
เดี๋ยวก็ดูหน่อย
ใช่ ตรงหน้าผากคุณยายเลยนี่
ไหนดู
หนูเห็นตั้งนานเลย
บ่
เป็นเลขอะไร
เป็น เห็นเป็น65แล้วก็เหมือนหนึ่งข้างหลังอะ
เออ เออเราเอาเสร็จ
ขอให้ยายอยู่นิ่งๆ
แต่
ឲ្យកូន
ใช่ป่ะ
ว่าที่เห็นชัดที่สุดคือเลขห้า
ឲ្យចៅ เด้อเอาเด้อ
ไหนคือบ่เห็น
นี่
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวแอดมินีกับแอดฟิวนะก็จะชอบเห็นตัวเลขเดียวกันนะ
อ่า
เดี๋ยวดูก่อน
นี่ชัดๆเลยที่หน้าผากคุณยาย ก่อนที่จะเสยนะเห็นชัดแต่พอเสยปุ๊บมันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ห้าฝั่งนี้บอกแอนฟิว
ใช่นี่ตรงจุดนี้ขอโทษนะคะนี่ตรงจุดนี้
เออ
ห้าอะไรห้า
ออยเด้อเอาเสร็จออยเด้อเอา
แล้วก็ข้างหน้านี่จะเป็นเลขหกตรงนี้จะเป็นเลขห้าใช่ตรงนี้จะเป็นเลขหนึ่งหรือเลขเจ็ด
อ๋อฝั่งนู้นเหรอ
ห้า
เอา
ห้าอะไรนะแอนฟิว
ឲ្យកូន ឲ្យចៅเด้อเอาเด้อ
ที่เห็นชัดที่สุดคือห้าแต่ว่าเห็นน่ะ651นั่นแหละ
651แต่ก่อนใช่ไหม
อ๋อเห็น 651
ใช่
เขียนเลยน่าจะให้เลยล่ะ
651ก็ตัวเลขเดียวกันตัวเลขเดียวกันนี่แหละ
เอาเดี๋ยวดูก็สิ
อันนี้ 612
เอาก็ 612 651
ก็เลขสองกับเลขห้าเหมือนกันไงคะ
ใช่ใช่ ก็เขียนเอา
เขียนเพิ่มให้ยาย
เขียน เพิ่มนะเพราะว่าเห็นที่หน้าผาก เห็นหน้าผากของคุณยาย
ไอ้ 651นะยาย โอ้ยเนาะได้เลข
เออออยเด้อเอาเด้อเอา
61 กับ 51
เผื่อจะให้ตัวนี้หรือเปล่า
61กับ51มันไม่ไกลกัน
6 1
6ก็มาเนาะ
5
นี่นะเนี่ย
ใช่
เออนี่เอา
เห็นตัวนี้บ่
เลขห้านะชัดกว่าเพื่อนเลย
เอ้ยเอาเอ้ย
จ้ะ เดี๋ยวขอดูหน่อย
เด้อเอา
นะ นี่แหละ 651 โอ้
ไปคำมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเอาอ้อยเจ๊ะเจ๊ะเด้อเอาเด้อ
เราโอยโบว่ะ สาธุสาธุ
เศษอ้อยเจ๊ะเจ๊ะเด้อเอา
หนูมาถึงปุ๊บหนูก็เห็นตั้งนานแล้วแต่ว่ายังไม่พูดก็ให้คุณยายพูดก่อน
เห็นอะไรใช่ไหม อ๋อ
ชัดเจ๋วมาก
เออ
เดี๋ยวซื้อลอตเตอรี่ให้
เออ
คุณยายไว้สักใบเด้อนี่651เนี่ย651มันปู่ให้บ่
แต่ไม่มีเขามาขายเนาะ
ไม่มีมาขาย
ไม่มาขาย
เขาไม่ค่อยมานะมาไหมครับที่นี่
มาแต่ พ่อเขาไม่เคยซื้อตาเขาลุงไม่เคยซื้อที่นี่เขาเลิก
ตาเลิกซื้อแล้ว
เลิกแล้วเทียบแล้ว
เทียบไปเทียบมาใช่ไหมพี่สุทน
ได้หมดแต่ไม่ได้กลับได้หมดแต่ไม่ได้กลับ
บางทีก็ไม่ได้กลับเนาะ
นอนลูกตาจ้ะ
ก็เลยเลิกซื้อ
มันกลับก็ได้นะลูกตา
หลวงปู่ยังไม่ให้
ใช่
เพื่อนเนาะ
หลวงปู่บอกว่านี่แหละไม่ต้องโลภว่างั้น
เราเอาตัวอ้อยค่ะ
มาก่อนเนาะ
เราเอาน้องอ้อยสิ
ถ้าถูก12 ล้านมาพี่สุทนสงสัยจะมาอยู่นี่ละมั้งหลวงปู่รู้ก็เลยไม่ให้ตอนนี้ กลัวจะนอนอยู่บ้านสบายๆไม่มาก็อยู่กระท่อมแล้ว
อยู่มากเลย
เย็นเนาะ
มันเย็นและมันเงียบ
ผมว่าสบายนะพี่มานี่เนี่ยมาทลายเนี่ยมีความสุขนะเนี่ย
สบาย สบาย
ครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะนี่แหละครับตัวเลขเด็ดๆครับที่ คุณพี่เขา คุณยายหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมนะครับที่ถูก50 ใบนะครับ ครับคุณผู้ชมนะครับก็สรุปตัวเลขนะครับนะสรุปตัวเลขนะครับคุณ ผู้มีเซนส์นะครับผู้มีเซนส์นะครับผ่าน หานะครับเดินหากระท่อมหลวงปู่สวง คือกระท่อมสูงที่นี่นะครับ ตามหาประมาณ15 ปีนะครับเพิ่งมาเจอนะครับได้ดูทาง YouTube นะครับขุมทรัพย์พญานาคนะครับ ขุมทรัพย์พญานาค ขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมโอ้ลมแรงมากเลยนะครับ นะเดินตามหานะครับตามกระท่อมหลวงปู่สวง ผ่านเส้นนี้พอดีนะครับได้ยินเสียงหลวงปู่บอกว่าตรงนี้แหละตรงนี้แหละ นะก็เลยเลี้ยวกลับมาคืนนะครับผ่านไปไกลพอสมควรก็เลี้ยวกลับมาคืนก็พอมาปุ๊บเนี่ย มาเห็นธูปเขาจุดอยู่แล้วนะครับก็คือ83นะครับ183หรืออะไรนี่นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับคุณผู้ชมเนาะ ก็เลยไปซื้อเลขนะครับปู่บอกว่าเลขนี้แหละ เลขถูกไหมหลวงปู่นะครับเพราะว่าเลขนี้แหละซื้อเลขไหนก็ถูกเลขนั้นแหละก็เลยมั่นใจว่าเลขนี้แหละ83นะครับซื้อลอตเตอรี่50 ใบนะครับถูกทั้งบนสูกทั้งใต้ดินแล้วก็ทั้งลอตเตอรี่ด้วยได้ลอตเตอรี่50 ใบนะครับ โอ้โหพอสมควรนะปู่หลวงปู่ให้โชค นะครับก็ พอถูกแล้วก็มา พอถูกแล้วก็เอาซอนะครับแล้วก็มา เป่าให้หลวงปู่ฟังเพราะบนบานไว้เนาะนะครับคุณผู้ชมนะครับก็มาเป่าพอวันหลังมาก็ขอหลวงปู่อีกได้ตัวเลขตัวนี้นะครับนี่คุณผู้ชมครับ612นะครับเลข612นะครับ แล้วก็เอ็นฟิลนะเห็นเลขคุณยายนะครับเลขคุณยายก็เห็น61เลขคล้ายกันนะครับคล้ายกันเนาะ6เห็นหน้าผากนะครับ615นะครับ615เลขใกล้กัน1661ก็ใกล้เคียงกันนะครับอ่ะขอบคุณ